อกันแล้ว เจอกันแล้ว
ตอนเรียงหนึ่งครับพี่น้องพุ่น
พูด เอ้ย เอ้ยกำลังพอดีเลยจ้ะ
นี่ครับ
จัด โอ้ หลุดบ่ขึ้นเนาะ โอ้ บานทองขาวๆ โอ้งามเลย งามจ้ะพี่น้อง
ผลงานครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 จ้ามื้อนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมมื้อนี้อยู่ในบ้านเนาะบ้านน้องเมฆครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
แม่ ไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องลุ้นน้ำสาวอยู่บ่าวในบุญใจพี่น้องสิโศกสิมานบ่จ้าแต่ว่าป่าทางบ้านเฮานี่ฝนบ่ตกมานี่ 3-4 มื้อเลยเนาะ
แม่นครับเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง
ไป จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ
จุ่มนึงจ้าขอแดงแกงหวาน มื้อนี้เขาไม้เอ็ดกอหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอาทางพี่อีกจ้ะ กุ๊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  พี่อีกดอกนึง เอ้ยน้องเอ้ยน้อง โอ้ หลุดบ่ขึ้นเนาะ อ้าวผมนี่หาดอกแล้วจ้ะ
อยู่เลย
เครื่องดอก
อีกเครื่องหนึ่งออกบ่ได้นะเต็มอยู่ดอก
<laughs> เนาะ ดอกนี่จ้ะพี่น้อง สีชมพูจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่มีฝนเนาะทางนี้เนาะ
ครับผม
แต่ฝนตกใส่ดอกเพิ่นสิงามสิเข้มดี
เป็นมาฝนแน่ครับ
ตะไคร้จ้า อีกดอกนึง เสียวหนึ่ง <laughs> อีกดอกจ้า โอ้ย
บ่ได้ซ้ำเนาะ
งามจ้ะ บานแล้วจ้ะ บานทองขาวๆ สองดอกสวยๆจ้ะ
สวยครับเลย
โอ้งามเลย มีดอกที่แม่นี่นะนี่
<laughs>
ดอกที่สาม
ดอกที่สามเนาะ
จ้า
หมู่เดียวกันครับ
นี่ สีเขียวดีเด้อ
มันก็ได้เขาเนาะ
จ้า
มาวันที่ ยังงามกว่านี้นะครับ แต่ว่าดินเพิ่นแห้งแน่ครับพี่น้อง
เฮ็ดละโงกแม่ปะหมี่พี่น้อง <laughs> มาทำกินเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ได้กินเพิ่นจ้ะ เพิ่นเขาสีชมพูจ้ะ
เบิ่งเบิ่ง
จ้า
ดอก กี่ดอกกี่ดอก
นี่กำลังสิดีเลยจ้ะ
นี่ครับพี่
อีกดอกนึง สาม อย่าหาเลย <laughs> เลยเนาะ มันจะเป็นตัวเลือกให้เฮาอีกกับไอ้นี่
นี่สิตัวให้นำเนาะ
<laughs> สามดอกจ้ะ ไข่จ้ะบัดนี้
กอครับ อยู่นี่อีกเด้อครับ
แต่เป็นฝนตกเฮ็ดสิผุขึ้นอยู่จ้ะ ตัวแดงจ้า เอาขาก่อนจ้ะพี่น้อง กุ้งกุจ้ากุ้งกุ มองเห็นบ่ แนมข้างทางนี้บ่เห็นเด้อจ้ะ มุมเดียวกันจ้ะ อุ้ย จุ่มหนึ่งจ้ะ ส่งสว่างเลย
สีเข็มแน่นอน
นี่จ้ะ
นี่ครับ
อุ้ย จีบเนี่ยได้อายเด้อ เจอกันแล้วเจอกันแล้ว
ตอนเรียงหนึ่งครับพี่น้องพูด
พูด เป็นของเฮาแล้วอ้ายเป็นของเฮาแล้ว
เอาเปิดดอกแน่แม่ป้ามิ สวยๆเนี่ยเอารูปภาพสวยๆ เบิ่งไปนำกันเลยครับเปิดก่อนเนาะ
จ้ะ เปิดแล้วก็เก็บเลยเนาะ
ครับผมอยากได้ภาพถ่ายครับพี่น้อง
นี่
ใส่อีกเอานำไปเบิ่งใกล้ๆนี่โมเมนต์ไข่บ่
พี่ ใส่ละ
นี่ดิ
ใส่ นี่แม่นบ่
ใบตองบ้างแม่นเห็นบ่
ไว้เขาจะสินำเลยแล้วบาด นี่
เห็นไหมครับพี่น้อง
พี่
ลงมือเนาะ
จ้ะ เอ้ย ว่าอยู่ได้เก็บทีแรกเนาะ
ครับผม
นำเลยเด้ออ้ายวันนี้เนาะ
นำเลยบ่
ปลาหนาแดงๆไว้แล้วบาด <laughs>
<laughs>
ดินก็แห้งเลยเด้จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอก เดี๋ยวมาทีแรกเห็นดอกบานเพิ่นเด้ มาทีแรกเห็นดอกบานเพิ่น จังได๋จังบ่เป็นหมูสาวนี่เนาะนี่ นี่ตีแหละเขาว่าได้คือเอาศอก
อ้าวบ่ทันพ่อเดี๋ยวก็พ่อ บ๊ายบายเลยเนาะ
บ๊ายบายแล้วจ้ะ ไอ้แน่อยู่
เท่านั้นได้บ่ บ้านเลยเนาะ
บาน บ่ได้ดอกอ้ายเพิ่นเป็นหนอน
เอาไว้ครับ
เสือซะ
ครับ
ไข่จ้ะพี่น้อง
ผมนี่กำลังเป็นไข่ครับ
นั่น โอ้ย
นะครับ
เสียจูมอยู่เนาะอุ้ยพี่ เอ้า
มีสุดใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะพี่อีกเบิ่งนี่
นี่ครับป่าน
นี่
เอาเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันครับ
จัด
วานไปนำหาจนว่าครับ อันนี้ได้จีมเลยทั้งขาวทั้งเหลืองเนาะ
จ้า เมื่อวานก็ได้ สองหมู่
เอาละหาดอก
หาดอก แต่ว่าดอกบานดอกใหญ่แฮงเนาะ
ครับผม
เราก็บ่ได้เก็บเอาจ้ะเพราะว่าเราไปไกล บานเพิ่น บานใหม่ๆจ้ะ
แกงเอาน้ำหอมเพิ่นเด้อ
เจอกันช้าไปนิด
ได้อยู่คันรักษาเมื่อใดหอมเหือน <laughs> คันบ่มุนก็แกงได้เลยครับพี่น้อง
ได้ จ้ะ ปกติหมูใหญ่ได้เห็ดถมนี่ ยับมาทางพี่จ้ะ หมูสิ
หมูสี่บ่
ดอกบัวใหญ่จ้ะ มันบางคุม
ดินเพิ่นแห้ง ฝนตกมานี่พืชครับ
คิดว่า
คิดว่า เฮ็ดหยังแม่ป้ามี
เห็ดผงขาม
ออกหน่อยดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
แกงบ่ได้บ่ล่ะเว้ย
แกงได้อยู่นั่นตันอยู่ เอาไปอีปูแกงอีปูมาก
<laughs> ปูมาเฮ็ดเป็นขาม
อีปูมาเฮ็ดเป็นขามแข็งดีอยู่จ้ะพี่น้อง เอาดอกเพิ่นเนาะ
ครับผม ผมเป็นตัวให้ห่อนำแล้วบ่แม่ป้ามี <laughs> ผ่านดอนหนึ่งเลยเด้อครับเห็ดละโงก
ไปเรื่อยๆ
ผ่านมาไต่โฮมเฮ็ดกอครับ เฮ็ดคูบุญเฮา
เฮ็ดคู่บุญนี่แหละจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดหยังบ่ออกเก็บเขาโลแล้วเนาะโฮมเฮ็ดกอ ดอกนี้ครับ ยังปนได้อยู่ดอกครับ ครับผมเฮาก็สิกลับบ้านเนาะแม่ป้ามี
แม่จ้ะ
ผลงานเฮาครับ
เดี๋ยวสิไปเอาออกให้เบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อเนาะ
ครับผมเฮาก็สิฝากกลับบ้านเนี่ยครับเพราะว่าบ้านเฮามีงานเนาะแม่ป้ามี
แม่จ้ะมีงานขาวดำจ้าฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิเอาออกให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ตาใหญ่เด้จ้ะมื้อนี้ ตาใหม่ตาใหม่ ตาใหม่ซื้อ200เมื่อวานนี้มานอยู่เด้อตาใหม่ มื้อนี้เฮาหาไก่บ้านจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ไปงานเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
หน้าบ้าน มีงานจ้ะ
ตานี่ก็บ่ธรรมดาเลยครับได้ละโงกหลายดอกอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ 2-3 หมู่อยู่ครับ 3-4 หมู่เนาะ
จ้า นี่ละให้เป็นพระเอกได้มื้อนี้ เห็ดระโงกได้ จักหมู่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหมู่เนาะ
ครับผม
ก่อแดงแกงหวานเฮาก็ได้อยู่
เฮาปลาเนาะ
จ้ะ องค์ลงนี่เก็บเลยจ้ะ
บ่ค่อยเห็นดอกน้อยปานใดครับมื้อนี้เห็ดก่อเฮาปาไว้มื้อหนึ่ง
ก็มีผู้หาอยู่ได้ <laughs> เป็นเรื่องปกติจ้ะพี่น้อง เห็ดนี่บ่มีของไผเนาะอ้ายเนาะ
มือเขาทันมือเขาบ่ทันเนาะมือมันมือบ่ครับแล้วแต่เฮาสิเลือกว่าสิเข้าเฮ็ดหยังเพิ่นออกบ่เนาะครับพี่น้อง
จ้ะ จ้ะผู้ใดเก็บเขาก่อนก็เก็บก่อนจ้ะ เขารุ่นก็
มื้อนี้เฮาเก็บเห็ดกอครับที่แรกเนาะ
จ้า เฮ็ดคู่บุญ
พอเห็ดละโงกครับพี่น้องนำใหญ่เลย
นำใหญ่เลยบ้าน
กับปลาเห็ดกอลบเข้ามาอีกเทื่อนึงก็ บ่เห็นเนาะ
จ้า
บางแน่เลยครับ
บ้านแม่ปามีแห้งเลยแหละเนาะ
แม่นครับ
ทั้งป่าทั้งบ้านจ้ะ
แต่ว่าทางสังหอมยังเปียกอยู่เนาะยังซุ่มอยู่ครับ
แม่นจ้ะ ทั้งผู้ที่เฮาไปก็ยังซุ่มอยู่จ้ะเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าจ้ะพี่น้อง แต่ละหม่องก็สิตกบ่เท่ากัน พูด มันเป็นหยอกเลยนี่อ้าย
สีชมพูก็ยังได้อยู่เด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะสีชมพูก็ยังได้อยู่จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่งามแฮงปานใดเนาะเพิ่นมักน้ำแน่ครับ
จ้ะเพิ่นบ่ เพิ่นมักน้ำ ตะไคร้
ตะไคร้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
ละโงกเฮาที่นี่ ละโงกเหลืองก็ได้หมู่เดียวเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สิเป็นเห็ดเผิ้งขาวสีชมพูนี่เพิ่นสิมักน้ำจ้ะพี่น้องคัน ฝนตกมาก็ถือว่า
มื้อนี้ถือว่าได้บ่งามเนาะ
จ้ะได้บ่งาม
สีชมพูครับ แต่ว่าความงามเฮานี่เด้
นี่
มาแทน ถือว่าหลายดอกเติบเด้ครับ
จ้ะ หลายดอกอยู่อ้าย ท่านเบิดได้บ่ท่านเบิดได้นี่ นี่ มันเป็นเกือบครึ่งโลอยู่บ่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
หน่อยขาดหน่อยโพดแล้วบ่ เห็ดกอก็เป็นเห็ดดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง
นั่งแจบเลยล่ะ
โลดตามสบายตามถนัดโลด
จังบ่อยู่
กอแดงแกงหวาน
เอาใส่ตาใหญ่เนาะ
จ้ะ ตาใหม่
ก็นำบ่สุดไม้ปานใดครับมื้อนี้คันนำสุดก็สิได้กว่านี้อยู่ดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ถึงแม้สิบ่ทันก็ ดอกเหลือดอกหยังดอกห่มเพิ่นบ่เข้าเนาะ
จ้า
ก็สิยังอยู่ดอกครับ
มาร่วมงานเนาะ
ครับผม
งานแนวนี้ก็ไผก็บ่อยากให้เกิดดอกจ้ะพี่น้อง งานสู ถูก
เบิดแล้วบ่
บ่ยังบ่ยัง
อ๋อ
ตัวนี้ตะไคร้ ขนาดบ่เต็มตาได้นี่
<laughs> เฮาก็เลือกเขาเป็นหม่องๆคาดว่าเพิ่นสิออกนะครับบ่ได้ไปทั่วดอกครับ
ที่แรกก็เก็บเห็ดกอแล้วจ้ะพี่น้องพอเห็ดละโงกไปเลยบาดนี้แต่ว่าบ่ได้ออกทุกหม่องเนาะอ้ายเนาะละโงกก็เดินจ้ะ
ครับผมก็บ่ได้ออกคือควรหรอกครับ
ดีจ้ะเบิดอันกากระตาเขาได้ออกอยู่ได้นี่ <laughs> เหล็กกระตานี่ยังผลงานจ้ะพี่น้อง
ผลงานครับพี่น้อง
ก็ยังถือว่าหมานอยู่จ้ะ
ครับผมมีเห็ดตะไคร้เนาะ
นี่จ้ะมีเห็ดตะไคร้ละโงกบานก็เก็บมาอยู่จ้ะเพราะว่าสิเอามาแกงใส่กันเนาะ
ครับผม
แล้วก็เห็ดเผิงเขาสีชมพูจ้ะพี่น้องเผิงเขาสีชมพูนี่ฝนบ่ตกบ่งามปานใดจ้ะแล้วก็มีเห็ดองค์นกจ้ะละโงกขาวละโงกเหลือง
ก็สิประมาณเท่านี้ละมั้งเนาะ
จ้าป่าบ้านน้องมีนี่เริ่มอยากแห้งแล้วเนาะโซนทางเฮามาเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็พอกันเป็นคลิปสั้นๆเนาะแม่ป้าหมีเนื่องจากว่าเฮามีธุระทางบ้านครับพี่น้อง
หากะว่าคันบ่ไปก็คิดฮอดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้ได้ของใหม่จ้ะพี่น้องเห็ดละโงกขาวละโงกเหลืองเริ่มออกมาเห็นแล้วจ้ะแต่ว่าดินก็อยากแห้งจ้ะ
แม่นครับ
ผลงานก็ถือว่าหมานอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมพอได้อยู่ครับส่ำนี้เนาะ
จ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ารอลุ้นกันจ้าพี่น้องว่าแม่ปามีสิพาพี่น้องหาอยู่หากินแบบใดหน่อยวันนี้เนาะ
ครับผม